นี่มันตี๋สดชื่นนะครับผมวันนี้
เชิญครับพ่อมา
สวัสดีครับทีมงานฟอร์ดนะครับวันนี้
สวัสดีครับทีมงานฟอร์ดนะฮะ
เราอยู่ที่ไหนนะ
สวัสดีคนดูที่มีแค่0คนนะคะ
เอาเลย สวัสดีครับผมพวกเราฟอร์ดออโต้การ์เด้นอุดรธานีนะครับผมตี๋นามสกุลครับ
ผมเอกสดชื่นเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย นะฮะแล้วคุณหนุ่มแม่มมาออกกล้องหน่อย นะฮะ
ฟอร์ดโปรร้อนแรงค่ะ
โอเคเดี๋ยววันนี้นะฮะผมนะครับจะพามาให้ลูกค้านะครับดูโปรโมชั่นรถ2รุ่นด้วยกันนะครับคือ Ranger xlt นะฮะ4ประตูในโปรโมชั่นใช้เงินออกรถเท่าไหร่ครับ
29,000 บาทจ้า
นะครับเดี๋ยวคันแรกที่จะพาไปดูเนี่ยเป็น Ranger แต่งสีดำเดี๋ยวให้หนูแม่มเป็นคนพารีวิวเลยดีกว่ามานะครับนี่นะฮะบรรยากาศที่ตลาดนัด ตลาด 18 คอร์ดนะครับอยู่เส้นราชพฤกษ์นะฮะกับบรรยากาศชิลๆนะครับนี่นะฮะ นะครับมาพามาดูหน้ารถนะครับ
คันนี้เป็น xlt 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะคะ ราคา 844,000 บาทจ้า โปรโมชั่นออกรถ ใช้เงินออกรถเพียง 29,000 บาทแต่งตามนี้เลย
เฮ้ย 29,000 เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
แต่งอะไรบ้างครับ 29,000 อันนี้เน้นเดิมๆใช่ไหม
เน้นเดิมๆค่ะ ลูกค้าไม่อยากแต่งเยอะก็เน้นเดิมๆ ก็จะมีสกู๊ปทรงสูงให้ค่ะ มี ครอบไฟหน้าให้ค่ะ มีซุ้มล้อ 6 นิ้วแบบมีหมุดนะคะ ครอบแก้ม ครอบกระจก คิ้วกันสาด เบ้ากันรอย ครอบมือจับนะคะ สติกเกอร์ด้านข้างรถค่ะ มีให้เลือกมากกว่า 50 ลาย
ภายในอยากดูภายในจังเลยครับ
ภายในค่ะ ภายในตัวนี้จอซิงค์ 2.5 ค่ะ ติดมาจากโรงงานเลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ
ได้ครับ
ด้านหลังด้านหลังครับด้านหลัง
ด้านหลังก็จะเป็นตัว
ใช่ครับ
ครอบไฟท้ายนะคะ
อ๋อแต่ถ้าเกิดว่าถ้า0% 5 ปี
แล้วก็จะเป็น
ส่วนลดที่
ครอบ ฝากระบะท้าย
ธรรมดาเนี่ยได้เลย
แต่ว่าตัวนี้จะขาดตัวครอบโครเมียมให้ ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจหนูแบบจะครอบตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว xlt จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่ม
โอเคเดี๋ยวพาไปดูรถแคปกันบ้างมา ราคาที่ผมจะไปรีวิวต่อนะครับคือ Ranger xlt นะฮะตัว Open Cab นะครับ ราคาที่ 753,000 เอ้ย 749,000 ใช่ไหม
794,000เดี๋ยว
เกียร์ธรรมดา
ดูราคาก่อน
เดี๋ยวพาไปดูรถ
754
754,000 นะครับนี่ดูเครื่องยนต์ของ Ranger นะครับมาในเครื่องยนต์ 2.2 นะครับ160 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 385 นะครับและสามารถลุยน้ำลึกได้ถึง 800 มิลลิเมตรเพราะอะไรมาดูตรงนี้ครับ นี่นะฮะรถฟอร์ดทุกรุ่นที่เป็นตัวยกสูงหรือไฮแลนเดอร์นะครับลุยน้ำลึกได้เพราะว่าไดสตาร์ทนะครับไดชาร์จลมเนี่ยจะอยู่ขึ้นมาเหนือเครื่องยนต์นะครับทำให้ลุยน้ำลึกได้ถึง 800 มิลลิเมตรหรือ 80 เซนเลยทีเดียวนะครับ 80 มิลลิเมตรเอ้ย 800 มิลลิเมตรเนี่ยความสูงประมาณไหนนี่นะฮะ 80% 80 เซนก็อยู่ขึ้นมาเหนือไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ไฟหน้าของตัว Ranger จะเป็นมาในลักษณะของตัวโปรเจคเตอร์นะครับก็เป็นลูกแก้วนะฮะทำให้ทัศนวิสัยเนี่ยดีเลยทีเดียวนะครับโช้คอัพไฮดรอลิกฝากระโปรงติดมาจากโรงงานคู่หน้านะครับและสำหรับสาวๆนะครับที่เวลาเปิดฝากระโปรงรถนะฮะแน่นอนครับถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆนะฮะใช้ก้านยกนะฮะ ถ้าเป็นรถยนต์ฟอร์ดเนี่ยแค่ปล่อยแค่นี้นะครับก็เปิดได้ง่ายสบายเลยซึ่งแบรนด์อื่นนะครับยังไม่ค่อยได้ใส่ option เล็กๆแบบนี้มาให้เลย แล้วเวลาปิดฝากระโปรงนะฮะ ฟาดแรงๆไปเลยคุณแม่ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวมาดูภายในกันด้วยครับ อันนี้คือเดิมๆนะครับอันนี้คือเดิมๆนะครับมาด้วยล้อแม็กขอบ17นะฮะพร้อมมากับยางโตนนะฮะดีและยางอยู่ที่265นะฮะ65 57นะครับเป็นยางสเปคที่เราแถมให้เนี่ยเราจะแถมเป็น265 75 75มั่ง7มั่งนะฮะเพื่อให้ตัวหน้ายางสูงขึ้นนะครับแล้วก็กว้างขึ้นตาม ความพร้อมของล้อแม็กเลย Open Cab กว้างเปิดง่ายเปิดสบายนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้ก็จะมีจอ SYNC 2.58 นิ้วเช่นกันนะครับเกียร์ manual ฮะคันนี้ นะครับม่านบังแดดนะครับไฟส่องสว่างแผนที่นะครับไฟห้องโดยสารแอร์ แบ็กนิรภัยคู่หน้านะฮะ Open Cab ปิดไปง่ายๆเลยทีเดียวนะครับส่วนแชสซีของตัวรถยนต์ฟอร์ดเนี่ยหลายท่านเนี่ยเคยได้ยินมาบ้างแล้วว่าแชสซีรถยนต์ฟอร์ดนะครับจะเป็นเหล็กแชสซีที่หนาที่สุด ใหญ่ที่สุดนะครับถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นนะครับแล้วก็แชสซีจะเป็นปั๊มสำเร็จรูปลักษณะชิ้นเดียวนะครับและไม่มีรอยเชื่อมนะครับแล้วก็ช่วงล่างของรถฟอร์ดคันนี้ บรรทุกได้ 1.3 ตันเดิมๆนะครับความลึกของกระบะก็กว้างใหญ่ยาวคนเยอะนะครับความลึกตัวกระบะเนี่ยอยู่ที่ 511 มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับก็ สนใจรถยนต์ฟอร์ดนะครับตอนนี้ผมตี๋นามสกุลนะครับ และหนูแหม่มนะครับ อยู่ที่ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมนะฮะหรือว่าฟอร์ดปทุมธานีนะครับ เบอร์ 061-196-7676 นะครับ เบอร์หนูแหม่มแล้วก็เบอร์ผมนะฮะ 061-675-7984 นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ ผมจะแนะนำโปรโมชั่นและก็รีวิวของรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นนะครับ จะมีมาเรื่อยๆ โอเค จบการไลฟ์สดที่บูธตลาด 18คอร์ดเป็นเท่านี้นะครับ ขอให้ผมโชคดีครับผม สวัสดีครับ
กดปิดตรงไหน?